สวัสดีค่ะนักเรียน คลิปนี้นะคะเราก็จะมาเรียนเรื่องหน่วยพื้นฐานของสิ่งมีชีวิตกันนะคะ แต่ก่อนที่นักเรียนจะเรียนเนี่ยนักเรียนเตรียมคู่มือนะคะประกอบการเรียนมาด้วย หรือถ้าไม่มีนะคะนักเรียนเข้าไปใน ในโปรแกรม แอล เอ็ม เอส นี้นะคะ ครูจะแขวนนะคะไฟล์ที่เป็น พี ดี เอฟ ซึ่งมีทั้งเนื้อหาแล้วก็รูปภาพเนี่ยประกอบไว้ให้นักเรียนด้วย นักเรียนสามารถโหลดมาดูนะคะ หรือว่าปริ้นออกมาเอามาเลคเชอร์ตามครูได้เลยนะคะ เรามาเข้าสู่การเรียนกันเลย ในเรื่องของหน่วยพื้นฐานของสิ่งมีชีวิต ซึ่งเราจะเรียนเรื่อง เซลล์แล้วก็องค์ประกอบของเซลล์เนี่ยมันก็จะอยู่ในวิชาที่ชื่อว่าชีววิทยานะคะ หรือว่า Biology ซึ่งมีรากศัพท์รากศัพท์นะคะ มาจากคำว่า bios ที่แปลว่าสิ่งมีชีวิต แล้วก็ logos ที่แปลว่าความรู้ สรุปรวมกันแล้ว biology ก็คือความรู้ที่เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตเนาะ ซึ่งโลกของเราเนี่ยกำเนิดมาแล้ว สี่พันหกร้อย ล้านปี สิ่งมีชีวิตก็เช่นเดียวกัน ก็กำเนิดมาภายหลัง ก็คือเมื่อ สามพันเก้าร้อย ล้านปีที่ผ่านมา การจัดระบบของสิ่งมีชีวิตนะคะ เซลล์หมายถึงหน่วยพื้นฐานของสิ่งมีชีวิตที่ที่เล็กที่สุดนะคะ แต่ถ้าครูถามถึงว่า สิ่งที่เล็กที่สุดในโลกล่ะ ใช่เซลล์ไหม ใช่ไหมคะ คำตอบก็คือไม่ใช่เซลล์ อาจจะมีอะตอม ใช่ไหมคะ หรือว่าโมเลกุล แต่ว่าทั้งสองสิ่งนี้ไม่จัด ไม่จัดเป็นสิ่งมีชีวิต เพราะว่าขาดสมบัติของสิ่งมีชีวิต ซึ่งสมบัติของสิ่งมีชีวิตนะคะ มันก็จะต้องประกอบไปด้วย มันจะต้องมีความสามารถนะคะ ในการอยู่รอด จะต้องมีความสามารถในการสืบพันธุ์ เนาะ อ่ะ ทีนี้ กลุ่มของเซลล์นะคะ ที่มาอยู่ใกล้ชิดกันนะคะ แล้วต้องมาทำงานร่วมกันด้วย ก็จะกลายเป็นทิชชู่ หรือว่า เนื้อเยื่อนะคะ เนื้อเยื่อเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกันสี่ชนิดด้วยกัน ก็คือเนื้อเยื่อผิว แล้วก็เนื้อเยื่อเกี่ยวพัน เนื้อเยื่อประสาท แล้วก็เนื้อเยื่อกล้ามเนื้อ นอกจากนั้นก็ยังจะมีเนื้อเยื่อเนื้อเยื่อกระดูกนะคะ แล้วก็เนื้อเยื่อของเลือดนะคะ ซึ่งครูจะจัดอยู่ในกลุ่มของเนื้อเยื่อเกี่ยวพัน ในเรื่องของเนื้อเยื่อทั้งสี่ชนิดนี้ นักเรียนจะไปเรียนลึกอีกทีหนึ่งนะคะ ในระดับที่สูงขึ้น ต่อมากลุ่มของเนื้อเยื่อนะคะ ซึ่งทำหน้าที่ร่วมกันเนี่ย ก็จะกลายเป็นออร์แกนหรือว่าอวัยวะ อวัยวะก็มีมากมายนะคะ หลายชนิดเลย เช่นหัวใจ ปอด กระเพาะอาหาร ตับ ลำไส้เล็ก ลำไส้ใหญ่ อะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็อวัยวะที่ทำหน้าที่ร่วมกัน ก็จะกลายเป็น organ system หรือว่าระบบของอวัยวะ อาจจะเป็นระบบย่อยอาหาร ระบบหมุนเวียนเลือด ระบบหายใจ ระบบขับถ่าย ระบบประสาท ระบบสืบพันธุ์พวกนี้ แล้วก็ระบบต่างๆนะคะ ก็จะรวมตัวกันนะคะ ก็จะกลายเป็น body หรือว่า organism ของร่างกายเรานี่เอง นิยามหรือว่าความหมายของเซลล์ครูได้บอกไปแล้วนะคะ ว่ามันหมายถึงหน่วยโครงสร้างพื้นฐานของสิ่งมีชีวิตที่เล็กที่สุด อ่า ทีนี้ประวัติของเซลล์เนี่ยนักเรียนดูในชีตประกอบได้นะคะ ก็จะมีนักวิทยาศาสตร์นะคะ หลายๆท่านได้ทำการศึกษาไม่ว่าจะเป็นแบบว่าเซลล์ของพืชหรือว่าเซลล์ของสัตว์นะคะ นักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งที่ครูคิดว่าสำคัญเลยก็คือโรเบิร์ตฮุกนะคะ ท่านเป็นคนที่ประดิษฐ์กล้องจุลทรรศน์ แล้วก็สนใจเกี่ยวกับเซลล์ของจุกไม้คอกนะ ซึ่งเป็นจุกที่เป็นฝาของของขวดไวน์ค่ะนักเรียน อ่า โรเบิร์ตฮุกเนี่ยได้นำจุกจุกไม้คอกตรงนี้มาฝานนะคะ เป็นแผ่นบางๆ บางมากๆเลยค่ะ เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็ใช้กล้องจุลทรรศน์ของเขาที่ประดิษฐ์ขึ้นเนี่ยมองผ่านลงไป ปรากฏว่าสิ่งที่เขาเห็นเนี่ยเขาเห็นเป็นช่องค่ะ เป็นช่องเล็กๆอะค่ะ มากมาย เขาก็เลยตั้งชื่อช่องที่เขาเห็นนี้ว่าเซลล์นะคะ แล้วก็มีหลายท่านเลยที่ทำการศึกษา มีนักวิทยาศาสตร์สองท่านก็คือชวันแล้วก็ชไลเดนนะคะ ได้ตั้งทฤษฎีเซลล์ขึ้นมา โดยทฤษฎีเซลล์เนี่ยมีใจความสำคัญว่าสิ่งมีชีวิตอาจจะมีเซลล์เดียวหรือหลายเซลล์ก็ได้ ภายในเซลล์มีกระบวนการเมตาบอลิซึมทำให้สิ่งมีชีวิตนั้นสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ สองก็คือเซลล์เป็นหน่วยพื้นฐานของสิ่งมีชีวิต มีการจัดระบบการทำงานภายในเซลล์และโครงสร้างของเซลล์ สามเลย เซลล์ต่างๆจะมีกำเนิดมาจากเซลล์เริ่มแรก โดยแบ่งเซลล์มาจากเซลล์เดิม นี่คือทฤษฎีเซลล์ ประเภทของเซลล์ เซลล์แบ่งออกเป็นสาม อ่า พูดผิดนะคะ เซลล์แบ่งออกเป็นสองชนิดใหญ่ๆ ก็คือ โปรคาริโอติกเซลล์ กับ ยูคาริโอติกเซลล์ โปรคาริโอติกเซลล์เนี่ยจะเป็นเซลล์ที่ไม่มีเยื่อหุ้มนิวเคลียสนะคะ ก็คือมันจะมีเยื่อหุ้มเซลล์เลย แล้วภายในเนี่ยมันจะประกอบจะเป็น ดี เอ็น เอ นะคะ ที่เรียกว่า ดี เอ็น เอ ปลายปิดนะคะ หรือ Circular ดี เอ็น เอ ปลายปิดก็คือปลายทั้งสองข้างของ ดี เอ็น เอ เนี่ยจะมาติดกัน ตัวอย่างก็เช่น แบคทีเรียนะคะ สาหร่าย สีน้ำเงินแกมเขียว ไมโครพลาสมา ชนิดที่สองก็คือ ยูคาริโอติกเซลล์ เป็นเซลล์ที่มีเยื่อหุ้มนิวเคลียสนะคะ ห่อหุ้มสารพันธุกรรมไว้ ลักษณะเป็นแบบนี้นี่เป็นนิวเคลียสนะคะ มีเยื่อหุ้มนิวเคลียส ภายในเนี่ยจะเป็น ดี เอ็น เอ ที่เป็นแบบ linear นะคะ linear ดี เอ็น เอ หรือว่า ดี เอ็น เอ ปลายเปิด คือปลายทั้งสองข้างเนี่ยจะไม่ติดกัน ตัวอย่างก็เช่น พืชนะคะ สัตว์ ฟังไจ ยีสต์ ลา พวกนั้น โปรติส โปรโตซัว รวมทั้งมนุษย์เราด้วย โครงสร้างและองค์ประกอบของเซลล์ เซลล์ของสิ่งมีชีวิตเนี่ยจะแต่ละชนิดจะมีรูปร่างนะคะ มีขนาดและมีหน้าที่นะคะที่แตกต่างกัน แต่จะมีองค์ประกอบพื้นฐานที่เหมือนกันอยู่สามส่วน ส่วนแรกก็คือส่วนที่ห่อหุ้มเซลล์ ส่วนที่สองก็คือนิวเคลียส ส่วนที่สามก็คือไซโทพลาซึม ตรงนี้นะคะ สไลด์นี้นะคะจะเป็นภาพโครงสร้างที่เห็นชัดเจนขึ้น โดยส่วนที่ห่อหุ้มเซลล์เนี่ยก็จะประกอบไปด้วยผนังเซลล์ แล้วก็เยื่อหุ้มเซลล์นะคะ ในเซลล์สัตว์จะไม่มีผนังเซลล์ แต่จะมีเยื่อหุ้มเซลล์นะคะ เราก็จะมีสารเคลือบผิวนะคะ อยู่ภายนอก ส่วนไซโทพลาซึมก็จะแบ่งออกเป็นสองส่วนคือไซโทซอลแล้วก็ออร์แกเนล มาดูส่วนที่หนึ่งกันคือส่วนที่ห่อหุ้มเซลล์ ส่วนที่ห่อหุ้มเซลล์นะคะ จะประกอบไปด้วยผนังเซลล์นะคะ ในรูปคือตรงนี้นะคะนักเรียน จะทำหน้าที่ให้ความแข็งแรงกับเซลล์ เป็นสารประเภทเซลลูโลสหรือว่าแพคติน พบเฉพาะในเซลล์พืชเท่านั้นนะคะ จะไม่พบในเซลล์สัตว์ สองก็คือเยื่อหุ้มเซลล์ เยื่อหุ้มเซลล์คือตรงนี้นะคะ จะอยู่ถัดเข้าไปข้างในนะคะ ติดอยู่กับผนังเซลล์ ทำหน้าที่เป็นเยื่อเลือกผ่าน ควบคุมการเข้าออกของสารต่างๆ เป็นเยื่อแบบ semi permeable membrane นะคะ ในข้อสอบเก่าๆเนี่ยมักจะถามว่า ออร์แกเนลใดที่ทำหน้าที่คล้ายยาม คำตอบก็คือเยื่อหุ้มเซลล์ พบในเซลล์ทุกชนิด ถ้าเซลล์ตาย เยื่อหุ้มเซลล์ก็จะหายไปด้วยนะคะ อย่างที่โรเบิร์ตฮุกนะคะ ส่องพบที่เซลล์ของจุกไม้คอกนะคะ สิ่งที่เขาเห็นก็คือจะเป็นเซลล์ที่ตายแล้ว แล้วก็เป็นเพียงแค่ผนังเซลล์ ประกอบไปด้วยสารประเภทฟอสโฟลิปิดนะคะ อันนี้นะคะ ฟอสโฟลิปิด ฟอสโฟลิ ฟอสโฟลิปิดเนี่ย จะประกอบไปด้วยส่วนที่มีขั้ว ซึ่งจะอยู่ด้านนอก ตามภาพนี้นะคะ และส่วนที่ไม่มีขั้วนะคะ ก็จะอยู่ด้านใน ส่วนที่มีขั้วเนี่ยมันจะชอบนะ สารที่มีขั้วชอบน้ำนะคะมาก ส่วนที่ไม่มีขั้วเนี่ย มันก็จะชอบสารที่ไม่มีขั้วนะคะ นอกจากนั้นก็จะประกอบไปด้วยคาร์โบไฮเดรต โปรตีน โปรตีนนี่สำคัญมากเลยนะคะ เพราะว่ามันจะมีโปรตีนที่เป็นตัวพาค่ะ นำพาสารเข้าสู่ภายในเซลล์ แล้วก็จะมีพวกลิปิด แล้วก็คอเลสเตอรอลนะคะ กระจายอยู่ ตามเยื่อหุ้มเซลล์ ส่วนที่สองก็คือนิวเคลียส นิวเคลียสเป็นโครงสร้างที่มีความสำคัญที่สุดของเซลล์ เป็นที่อยู่ของสารพันธุกรรม ประกอบไปด้วยสาม สามส่วนที่สำคัญก็คือเยื่อหุ้มนิวเคลียส หรือว่า nuclear envelope หรือเราจะเรียกอย่างว่า nuclear membrane ก็ได้นะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ เยื่อหุ้มนิวเคลียส เป็นเยื่อหุ้มสองชั้น ลักษณะคือจะมีรูพรุนนะคะ กระจายอยู่ทั่วไปเลยนะคะ รูพรุนตรงนี้เราเรียกว่า nuclear pore ใช้เป็นทางเข้าออกของสารเคมีภายในนิวเคลียส กับไซโทพลาซึมใช่ไหมคะ นี่ไซโทพลาซึมใช่ไหมคะ ก็เป็นสารเข้าออก ส่วนที่สองคือนิวคลีโอพลาซึม นิวคลีโอพลาซึมเนี่ยจะเป็นสารที่อยู่ภายในนิวเคลียสในนี้นะคะ จะประกอบไปด้วยน้ำ ไอออนต่างๆ เอนไซม์ กรดนิวคลีอิกนะคะ พวก ดี เอ็น เอ อาร์ เอ็น เอ นะคะ ก็จะอยู่ในนี้ มีโปรตีน แล้วก็โครโมโซม ส่วนที่สามก็คือนิวคลีโอลัส อ่า ตรงนี้นะคะ มีลักษณะคล้ายวุ้น เป็นกลุ่มของเส้นใยนะคะ ที่ขดนะคะ เป็นก้อนกลมนะคะ หนาทึบ ฝังตัวอยู่นะคะ ทำหน้าที่ในการสร้างไลโบโซม ซึ่งไลโบโซมเนี่ย มันก็จะเป็นตัวสร้างอะไรคะ สร้างโปรตีน